และเพื่อที่จะให้เข้าใจสถานการณ์ของทางภาครัฐไทยรวมถึงวิกฤตที่กำลังเกิดขึ้นในเมียนมาช่วงนี้เราเชิญรองศาสตราจารย์ดร.ปณิธาน วัฒนายากรประธานคณะที่ปรึกษาด้านความมั่นคงของนายกรัฐมนตรีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ปณิธานคะ
ครับ สวัสดีครับ คุณณัฐฐา
สวัสดี
คุณเทพชัยครับ
ครับขอบคุณอาจารย์ครับที่มาร่วมรายการนะครับ 24 เมษายนในผู้นำอาเซียน ซึ่งก็หวังว่าจะมีผู้นำไปกันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับเพื่อหารือเรื่องที่ถือว่าเป็นความท้าทายอาเซียนมากที่สุดนะครับ อาจารย์เองติดตามสถานการณ์ในเมียนมามาอย่างใกล้ชิดแล้วก็คงจะเข้าใจท่าที จุดยืนแนวคิดของผู้นำอาเซียนเป็นอย่างดีอาจารย์มีความคาดหวังแค่ไหนครับต่อการประชุมสุดยอดครั้งนี้
ก็เป็นการประชุมสำคัญมากนะครับ สำหรับอาเซียน เพราะว่าในที่สุดแล้วการใช้ ความเห็นพ้องต้องกันของอาเซียนในการเข้าไปช่วยคลี่คลายสถานการณ์ตามความยินยอมของเมียนมาก็จะเป็นประเด็นที่จะนำไปสู่ความสำเร็จในการคลี่คลายสถานการณ์นะครับ เพราะฉะนั้น โดยหลักการแล้วเนี่ยนะครับการประชุมครั้งนี้ก็จะถือว่า เป็นการประชุมที่จะ เปลี่ยนแปลงทิศทาง ให้กับสถานการณ์ได้นะครับนั่นประเด็นแรก แต่ประเด็นที่สองก็คือว่า เนื่องด้วยสถานการณ์ในปัจจุบันไม่ค่อยปกติในหลายประเทศรวมทั้งประเทศไทยนะครับ การ ไป พบกันด้วยตัวเองของผู้นำ ทุกประเทศทั้ง10ประเทศก็อาจจะทำได้ไม่ครบ ก็ไม่เป็นไรนะครับผมคิดว่าแต่ละประเทศก็สามารถแต่งตั้งผู้แทนระดับสูงเข้าไปร่วมนะครับและที่สำคัญก็คือว่า ผู้แทน ที่เป็น ผู้นำประเทศนะครับเป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารเป็นประมุขของประเทศก็อาจจะใช้การ สื่อสารทางไกลเพิ่มเติมนะครับในการประชุมควบคู่กันไปก็ได้นะครับถ้า สามารถที่จะให้น้ำหนักตรงนั้นเพิ่มมากขึ้นก็ถือว่า ไม่ได้เป็นประเด็นที่สำคัญที่สุดแต่ประเด็นที่สำคัญที่สุดก็คือว่า จะต้องมีข้อสรุปบางอย่างนะครับที่เปิดทางให้กับหลายๆฝ่ายในประเทศเมียนมานะครับได้หาทางออกร่วมกัน นะครับโดยเฉพาะการนำไปสู่การ เลือกตั้งแล้วก็ยุติความรุนแรงเฉพาะหน้าที่เกิดขึ้นทุกวันนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็น2เรื่องที่สำคัญที่สุดที่ หลายฝ่ายก็ตั้ง ผมคิดว่าตั้งใจรอนะครับให้อาเซียนมาประชุมกันโดยเฉพาะที่ประชุมนานาชาติอย่างเช่นสหประชาชาติหรือแม้แต่บรรดาประเทศหลายประเทศในภูมิภาคก็ยัง ผมคิดว่าให้ความสำคัญในการประชุมครั้งนี้ มากที่สุดนะครับ
ค่ะอาจารย์คะแต่ว่าท่าทีของบรรดาผู้นำชาติอาเซียนถ้าเทียบระหว่างวันนี้กับเมื่อช่วงสัปดาห์ที่แล้วที่ตอบรับจะไปร่วมประชุมดูเหมือนเสียงจะอ่อนลงไปนะคะเพราะว่าหลายๆประเทศเริ่มส่งสัญญาณไม่แน่ใจจะเกี่ยวข้องกับการประกาศจัดตั้งรัฐบาลแห่งชาติโดยกลุ่มที่สนับสนุนองซานซูจีในเมียนมาไหมคะทำให้เกิดความไม่แน่ใจในกลุ่มบรรดาผู้นำชาติอาเซียนนะคะ
ครับ สถานการณ์ก็ซับซ้อนขึ้นนะครับผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับที่เกิดพัฒนาการใหม่ๆขึ้นมาแต่ว่าที่สำคัญก็คือผมคิดว่าการ มุ่งมั่นที่จะพบกันเพื่อที่จะให้มี แนวทางในการทำงานร่วมกันในการคลี่คลายสถานการณ์นี่ยังเป็นเรื่องที่เหมือนเดิมนะครับคุณณัฐาครับก็ยังเป็น วัตถุประสงค์หลักนะครับเพียงแต่ว่าในหลายประเทศอาจจะต้องประเมินสถานการณ์ เพิ่มเติมนะครับแล้วก็หลายประเทศก็อาจจะต้องดำเนินการภายในประเทศรวมทั้งประเทศไทยนะครับที่มีการระบาดระลอกใหม่ ของโควิด -19 นะครับเรื่องเหล่านี้ก็จะเป็นเรื่องที่สำคัญที่จะต้องชั่งน้ำหนักนะครับแต่ผมคิดว่าน้ำหนักก็คงไม่เปลี่ยนนะครับในการให้ความสำคัญกับอาเซียนนะครับแล้วก็ จริงๆแล้วก็เป็นการตอกย้ำนะครับว่าอาเซียนสำคัญนะครับ หลายๆฝ่ายก็เรียกร้องให้อาเซียนได้พบกันแล้วก็หลายๆฝ่ายก็เรียกร้องนะครับให้อาเซียนได้มี มติหรือว่ามีฉันทามติในการเดินหน้าในการคลี่คลายปัญหาในเรื่องนี้นะครับ สำคัญที่สุดในการพบกันก็คือตัวแทนของ
သယံဇာတက
ประเทศเมียนมานะครับอันนี้เป็น
ပြု လုပ်လုပ်ငန်း တာဝန်ကို
แนวทางของอาเซียนที่ชัดเจนว่าถ้าไม่มีตัวแทนของประเทศเมียนมานะครับแล้วก็จะเป็นตัวแทนที่
ပြန်လည်တာ ဝန်ထမ်းဆောင်
มีความชอบธรรมนะครับเป็นตัวแทนที่อยู่ใน กลไกสำคัญในการแก้ไขปัญหานะครับก็อาจจะแก้ไขปัญหาในประเทศนั้นๆได้ยากนะครับขณะนี้มีการจัดตั้งรัฐบาลแห่งชาติขึ้นมาใหม่ก็น่าสนใจนะครับว่านอกจากตัวแทน ที่อาเซียนเชิญแล้วเนี่ยนะครับในอนาคตจะมีการสื่อสารกับตัวแทนกลุ่มอื่นอย่างไร เรื่องนี้คงจะได้มีการพูดคุยกันในวันที่ 24 นี้ครับในการประชุมอาเซียนครับ
ครับเมื่อสักครู่อาจารย์พูดถึงเรื่องฉันทามติของอาเซียน อาจารย์คิดว่าจนถึงจุดนี้นะครับจุดยืนของประเทศต่างๆในอาเซียนนะครับต่อสถานการณ์ในเมียนมามันมีความเป็นหนึ่งเดียวแค่ไหนเพราะว่าถ้าดูจากถ้อยแถลงคำพูดของผู้นำอาเซียนหลายประเทศเนี่ย มันก็มีความน้ำหนักของการที่จะเรียกร้องหรือการกดดันเมียนมาก็แตกต่างกันอยู่ครับอาจารย์คิดว่าการประชุม 24 เนี่ยมันจะทำให้มีความเห็นที่เป็นหนึ่งเดียวกันได้แค่ไหน
ผมคิดว่าก็จะมีความเห็นกลางนะครับซึ่งเป็นความเห็นของอาเซียนเป็นความเห็นของประธาน วนเวียนอาเซียนนะครับอันนั้นก็จะชัดเจนขึ้นในเรื่องของความเห็นกลางนะครับส่วนความเห็นที่เป็นอิสระของประเทศสมาชิกก็มีอยู่เสมอนะครับคุณเทพชัยครับเรื่องนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่อะไรทุกฝ่ายทราบกันดีว่าแต่ละประเทศก็มีผลประโยชน์แห่งชาติที่แตกต่างกันหลายประเทศก็มีนโยบายต่างประเทศควบคู่กันไปกับนโยบายของอาเซียนนะครับซึ่งเป็นองค์การระหว่างประเทศเพราะฉะนั้นเราจะเห็นสอง จุดยืนนะครับบางครั้งก็ควบคู่กันบางครั้งก็อาจจะแตกต่างกันบ้างนะครับในอดีตก็มีประเด็นเหล่านี้อยู่เสมอนะครับ ในกรณีที่ไทยขัดแย้งกับประเทศเพื่อนบ้านในอดีตเราก็เห็นประเทศอาเซียนหลายประเทศมีบทบาท คู่ขนานกันไปนะครับบทบาท ของอินโดนีเซียที่พยายามประสานงาน ให้กับอาเซียนที่เป็นทางการและไม่เป็นทางการควบคู่กันไปแล้วก็เห็นมาแล้วนะครับแล้วก็บทบาทของประเทศอื่นๆที่ใกล้ชิดกับประเทศไทยหรือใกล้ชิดกับประเทศเพื่อนบ้านของประเทศไทยที่เป็นคู่กรณีกันก็เห็นมาแล้วนะครับแต่ทั้งหมดเหล่านี้ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรถ้าในที่สุดแล้วก็กลับไปยึดกติกากลางก็คือว่าให้มีฉันทามติหรือให้มีความเห็นกลางที่สอดคล้องกันเพียงพอที่จะให้อาเซียนเนี่ยนะครับรักษาจุดยืนที่คุณณัฐฐาพูดไว้ตั้งแต่ต้นก็คือความเป็นการกลางของอาเซียนให้ได้นะครับแล้วก็ด้วยการยินยอมของประเทศคู่กรณีที่จะให้เข้าไปช่วยคลี่คลายสถานการณ์ถ้าทำได้ในที่ 24 เราก็จะเห็นถึงพัฒนาการในการคลี่คลายปัญหาอีกระดับหนึ่งที่ชะงักงานมาหลายเดือนครับ
ครับถ้าความเห็นที่เป็นกลางที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยถ้าพยายามมองในแง่ดีนะครับคิดว่ามันเป็นกลางเพียงพอในการที่จะทำให้มีภาพชัดเจนนะครับว่าอาเซียนมีความจริงจังแล้วก็มีความมุ่งมั่นในการที่จะ ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกในเมียนมา
ครับอันนี้ก็เป็นความท้าทายมากนะครับคุณทิพย์ชัยครับข้อแรกก็คือจะต้องยุติความสูญเสียที่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่านานาชาติรวมทั้งอาเซียนเองก็มีเสียงที่ค่อนข้างเข้มข้นในเรื่องของความสูญเสียนะครับอันนี้ก็คงต้องดูพัฒนาการตรงนี้นะครับการปล่อยตัวนักโทษนะครับเป็นจำนวนหลายหมื่นคนนะครับในช่วงที่ผ่านมาถึงแม้ว่าจะเป็นสัญญาณที่ดีแต่ก็ไม่ได้รวมถึงนักโทษทางการเมืองในปัจจุบันอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่คงจะต้องมีการแลกเปลี่ยนแล้วก็พูดคุยกันนะครับถึงพัฒนาการใหม่ๆที่จะส่งผลดีต่อการพูดคุยของหลายๆกลุ่มนะครับ การที่มีกองกำลังชนกลุ่มน้อยบางกลุ่มได้เข้ามาสมทบนะครับในเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลแห่งชาติก็เป็นสัญญาณที่ค่อนข้างน่ากังวลในบางส่วนนะครับถึงแม้ว่ากองกำลังของชนกลุ่มน้อยไม่ทั้งหมดที่เข้ามานะครับในการสนับสนุนแล้วก็เชื่อกันว่าคงไม่เข้ามาทั้งหมดเพราะว่ายังไม่มี กำลังเพียงพอ
Our main job is to defend
แต่ก็ ทำให้สถานการณ์ ค่อนข้างซับซ้อนขึ้นเพราะฉะนั้น
military
เวลา
for all
ที่จะพบกัน
and to restore
ในสุดสัปดาห์นี้ก็จะเป็นเวลาสำคัญที่จะคลี่คลายประเด็นเหล่านี้ครับรวมทั้ง
democracy and freedom in Myanmar
เรื่องการระบาด
and to build
ที่ปะทุขึ้นมาตามแนวชายแดนไทยแล้วก็เมียนมานะครับซึ่งขณะนี้ท่านนายกรัฐมนตรีได้สั่งการเพิ่มเติมให้กับหน่วยงานความมั่นคงบริเวณชายแดนนะครับให้
a
ดูแลความเรียบร้อยบริเวณชายแดนเพิ่มเติมในเรื่องของการระบาดด้วยครับเรื่องเหล่านี้ก็คงจะได้นำมาแลกเปลี่ยนกันในการพูดคุยกันครับ
อาจารย์คะบทบาทของไทยที่ควรจะเดินหน้าในที่ประชุมระดับสุดยอดผู้นำเนี่ยค่ะเพราะว่าไทยเองก็เป็นประเทศที่ ติดกับเมียนมานะคะพรมแดนทางฝั่งตะวันตกของไทย 2,401 กิโลเมตรผลกระทบที่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในเมียนมากระทบต่อไทยอย่างแน่นอนฝ่ายไทยเองควรที่จะสื่อสารพูดอะไรในที่ประชุมคะแนวทางที่น่าจะเกิดขึ้นนะคะ
ผมคิดว่าแน่นอนนะครับไทยก็พร้อมที่จะ สนับสนุนการคลี่คลายสถานการณ์ตามมติของอาเซียนแล้วก็ตามความสมัครใจของเมียนมานะครับผมคิดว่าตรงนี้ก็คงจะมีการเน้นย้ำให้ชัดเจนซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับก็เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วแต่การเน้นย้ำให้ชัดเจนนะครับเป็นทางการนะครับก็จะทำให้ประเทศไทยถูกมองด้วยสายตาที่ดีขึ้นนะครับ เพราะว่าในขณะนี้หลายฝ่ายก็เป็นกังวลเกี่ยวกับบทบาทของไทยที่อาจจะ ซับซ้อนนะครับนอกจากมีพรมแดน ยาวนะครับมากที่สุดในบรรดาประเทศอาเซียนแล้วนะครับก็ยังมีประเด็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการข้ามพรมแดนเรื่องสิทธิมนุษยชนนะครับแล้วก็เรื่องที่เกี่ยวข้องกับกติกาสากลที่ประเทศไทยจะต้องดำเนินการควบคู่กันไปพร้อมๆกับการเป็นเพื่อนบ้านที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากประเทศไทยได้แสดงจุดยืนที่ชัดเจนขึ้นนะครับแล้วก็จะเป็นโอกาสดีก็จะทำให้นะครับประเทศไทยสามารถดำเนินการเพิ่มเติมได้นะครับที่สุดแล้วเราก็ต้องการเห็นประเทศเมียนมาที่กลับคืนสู่สภาวะปกติที่มั่นคงนะครับกลับคืนสู่การฟื้นฟูเศรษฐกิจนะครับแล้วก็การเข้ามาทำงานร่วมกับประชาคมอาเซียนที่เข้มข้นและแนบแน่นขึ้นนะครับแต่ทั้งหมดเหล่านี้ทำไม่ได้ถ้าหากว่าไม่ได้มีการยินยอมจากเจ้าของประเทศนะครับและเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของประเทศเมียนมาและคนเมียนมาเองที่จะต้องตัดสินใจกำหนดชะตากรรมของตัวเองนะครับแล้วก็ตัวเองก็คงจะได้สนับสนุน ภายนอกนะครับแล้วก็รอให้สถานการณ์ต่างๆในพม่าคลี่คลายนะครับแต่ก็ยังมีเรื่องอื่นอีกหลายเรื่องนะครับที่เราสามารถทำได้การช่วยเหลือทางด้านมนุษยชนนะครับ ในหลักของมนุษยธรรมนะครับเราก็ทำได้แล้วเราก็พร้อมนะครับเราก็มีศักยภาพแต่ขณะนี้การดำเนินการต่างๆก็คงจะต้องรอการตัดสินใจนะครับนอกจากนั้นแล้วเราก็ยังสามารถที่จะ ส่งข้อความเป็นพิเศษให้กับผู้นำในหลาย กลุ่มของประเทศเมียนมาซึ่งผู้นำไทยเอกชนไทยนะครับนักการเมืองไทยแล้วก็หน่วยงานอื่นๆรวมทั้งทางด้านวิชาการก็มีความคุ้นเคยกับแทบทุกกลุ่มนะครับแล้วก็หลายกลุ่มก็ใช้ประเทศไทยเป็น บ้านแห่งที่สองในการพัฒนาเศรษฐกิจนะครับในการศึกษาในการเข้าออกอยู่เสมอนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ ลำบากอะไรนะครับเมื่อประเทศไทยจะตัดสินใจแล้วก็ได้รับฉันทามติจากอาเซียนที่จะดำเนินการในเรื่องเหล่านี้ที่จะประสานให้ทุกฝ่ายได้กลับเข้ามาพูดคุยกันแล้วก็นำไปสู่การคลี่คลายสถานการณ์ในขั้นต่อไปครับ
ครับหลังจากการยึดอำนาจได้ไม่ถึงสัปดาห์เนี่ยนายพลมินอ่องหล่ายก็มีหนังสือส่วนตัวมาถึงท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชาอาจารย์คงจำได้ใช่ไหมครับ ขอร้องให้ประเทศไทยให้ความสนับสนุนในการพัฒนากลับไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยในเมียนมาจนถึงขณะนี้แต่ ท่านนายกประยุทธ์ได้ตอบสนองหรือว่าได้มีความเห็นอะไรกลับไปยังที่นาปิดอไหมครับ
ผม เข้าใจว่า กระทรวงต่างประเทศไทยนะครับได้มีการสื่อสารกับผู้นำ ในเมียนมาทุกกลุ่มนะครับอย่างต่อเนื่องตามที่โฆษกกระทรวงการต่างประเทศได้แถลงนะครับทั้งฝ่ายทหารเองนะครับก็มีการสื่อสารเป็นประจำในคณะกรรมการในรูปแบบต่างๆนะครับแต่ในขณะนี้ท่านนายกรัฐมนตรีไม่ได้ยืนยันนะครับ
มาตรการต่างๆเนี่ยผมระมัดระวังที่สุดและผมบอกแล้วว่าการตัดสินใจครั้งนี้ผมเจ็บปวด
ว่าได้มีการสื่อสารโดยตรง นะครับกับผู้นำ นะครับใน ลักษณะที่คุณเทพชัยถามนะครับแต่ว่า
ทุกคนเดือดร้อน
ครับ
หลายคนบอก
ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะครับในเรื่องของการสื่อสาร
ปิดไปเลยปิดให้หมดปิดไปเลย
ตามช่องทางต่างๆ
ผมก็นึกถึงคนเหล่านี้
ผ่านตัวแทนต่างๆนะครับข้อมูล
ทำอะไรก็ตามเนี่ยผมคิดว่าต้องคิดถึงคนเหล่านี้ แต่จะต้องระวังคนเหล่านี้
ข่าวสารเหล่านี้นะครับ ในรอบหลายสิบปีที่ผ่านมา
คนได้อย่างไร นั้นทุกคนต้อง
ระหว่างไทยกับเมียนมาเปลี่ยนแปลงไปมากนะครับคุณเทพชัยคุณณัฐฐาคุณจำได้นะครับเมื่อ 20 กว่าปีก่อนมีนักวิชาการหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าประเทศไทยไม่ได้เป็นทั้งมิตรและไม่ได้เป็นทั้งศัตรูนะครับกับประเทศเมียนมาก็คือว่ามีความห่างเหินอยู่พอสมควรนักวิชาการเหล่านี้นะครับเดี๋ยวนี้ก็ได้เปลี่ยน นะครับข้อสรุปว่าประเทศไทยกลายมาเป็นหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจที่สำคัญ เมียนมาก็กลายเป็นหุ้นส่วนที่สำคัญทางด้านความมั่นคงเศรษฐกิจและการเมืองนะครับของอาเซียนด้วยนะครับ นอกจากนั้นคนไทยก็คงคุ้นเคย ในรอบหลายร้อยปีที่ผ่านมาตามประวัติศาสตร์นะครับไทยกับเมียนมาก็ไม่ได้เป็นมิตรกันนะครับแต่ในขณะนี้สถานการณ์เปลี่ยนไปหมดนะครับสถานการณ์ใหม่ๆเหล่านี้ก็จะทำให้ประเทศไทยอาจจะมีบทบาทใหม่แล้วก็มีบทบาทที่เหมาะสมขึ้นนะครับแล้วก็สมดุลขึ้นนะครับคุณเทพชัยคุณณัฐฐาคงจำได้นะครับ20 กว่าปีที่ผ่านมาเราเผชิญกับปัญหาในการปิดพรมแดนอยู่เสมอเราเผชิญกับปัญหาหลายอย่างที่ไม่เข้าใจกันณวันนี้ถือว่าแทบจะไม่มีเรื่องเหล่านั้นแล้วนะครับจะเป็นโอกาสดีนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้สื่อสารโดยตรงในบางลักษณะนะครับเนื่องด้วยความละเอียดอ่อนในบางเรื่องนะครับก็สามารถที่จะสื่อสารทางอ้อมและอย่างไม่เป็นทางการในหลายรูปแบบก็ได้นะครับแล้วก็ เราก็ทำกันอยู่เสมอนะครับทำให้ไทยกับเมียนมาและกับบรรดาประเทศอาเซียนทั้งหมดนะครับทั้งกัมพูชาทั้งลาวทั้งเวียดนามที่เคยมีปัญหาในการสื่อสารกับประเทศไทยขณะนี้ก็ถือว่าได้เชื่อมโยงระบบใหม่เข้ากันแล้วก็ได้มีการทำความเข้าใจกันในหลายเรื่องทั้งตามแนวชายแดนแล้วก็เรื่องอื่นๆในอดีตที่เคยเป็นปัญหาอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ทำให้การทูตไทยในอนาคตนะครับสามารถ ดำเนินการได้มากขึ้นแต่ว่าความเข้าใจของคนอาจจะยังไม่ทันกับสถานการณ์นะครับเพราะฉะนั้นการชี้แจงของกระทรวงการต่างประเทศก็ดีของรัฐบาลก็ดีนะครับอาจจะต้องทำให้เข้มข้นขึ้นนะครับแล้วก็ต่อเนื่องขึ้นแล้วก็ แจ้งเตือนประชาชนคนไทยให้รับทราบสถานการณ์เหล่านี้ล่วงหน้ามากขึ้นก็จะทำให้ประเทศไทยได้รับความเข้าใจ จากคนในประเทศและก็จากต่างประเทศมากกว่านี้ครับ
อาจารย์คะแต่ว่าในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ก็ซับซ้อนมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะขณะนี้การเคลื่อนไหวของรัฐบาลแห่งชาติของเมียนมาก็เคลื่อนไหวทางฝั่งตะวันตกหาแนวร่วมทางนั้นอย่างมากอาเซียนเองก็กำลังถูกมองว่าจะมีบทบาทจะมีพลังในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ได้มากน้อยขนาดไหนอาจารย์ยังเชื่อมั่นในพลังของอาเซียนไหมคะ
อาเซียนถูกสร้างมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะนะครับเพื่อที่จะต่อต้านการเข้ามามีอิทธิพลของมหาอำนาจในยุคสงครามเย็นเพื่อต่อต้านหรือว่าแก้ไขปัญหาสงครามระหว่างกันและกันซึ่งก็ประสบความสำเร็จเป็นองค์กร เดียวนะครับนอกเหนือจากสหภาพยุโรปที่เมื่อตั้งแล้วสมาชิกเขาไม่ทำสงครามกันอีกเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการทะเลาะเบาะแว้งถึงขั้นแตกหักนะครับเหมือนหลายกลุ่มประเทศที่เราเห็นในหลายภูมิภาคนะครับเพราะฉะนั้น คุณณัฐาครับอันนี้คือบทบาทที่เข้มแข็งของอาเซียนนะครับในการที่จะรองรับนะครับซึ่งขณะนี้สถานการณ์ก็กลับไปคล้ายคลึงเดิมในบางส่วนอย่างเช่นการแข่งขันสร้างอิทธิพลของมหาอำนาจในภูมิภาคนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญนะครับและไปเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ในหลายประเทศซึ่งเรื่องนี้อาเซียนทุกประเทศเห็นพ้องต้องกันนะครับคุณเทพชัยครับคุณณัฐาครับว่าไม่มีความประสงค์ที่จะให้มหาอำนาจประเทศใดประเทศหนึ่งเข้ามาครอบงำประเทศอาเซียนเหมือนในอดีตนะครับแล้วก็จะทำทุกอย่างร่วมกันนะครับเพื่อที่จะไม่ให้มหาอำนาจประเทศใดประเทศหนึ่งนะครับครองความเป็นเจ้านะครับในการเข้ามาลุกรานในการเข้ามาชี้นำในการเข้ามามีอิทธิพลรวมทั้งการตั้งฐานทัพในบางประเทศอย่างที่เราเห็นนะครับก็จะทำได้ยากขึ้นนะครับมติของอาเซียนซึ่งไทยก็ได้ถืออยู่เสมอนะครับว่าไม่ให้มีการตั้งฐานทัพของ
และยั่งยืน
บรรดามหาอำนาจในภ
ในูการนี้
มิภาคนี้รวมทั้งในประเทศไทยก็ยังเป็นมติเดิมที่เราใช้กันอยู่ในช่วงสงครามเย็นนะครับเพราะฉะนั้นสรุปก็คือว่า
เชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าการประชุมนี้ 坚持习俗
ความกังวลอาจจะมีไม่มากนะครับเพียงแต่ว่า
不断的扩大。
เนื่องจากความเข้มแข็งเดิมของอาเซียนก็มีความเชี่ยวชาญเดิมก็มีวัตถุประสงค์ก็แน่วแน่นะครับไม่ต้องการให้มีการแทรกแซงไม่ต้องการให้มหาอำนาจใดมหาอำนาจหนึ่งเพียงประเทศเดียวมีบทบาทแต่ว่าในปัจจุบันความต้องการที่จะทราบในการดำเนินการต่างๆของหลายประเทศในบรรดาประเทศอาเซียนก็ยังเป็นปัญหาอยู่นะครับเพราะประชาชนเองก็สนใจแล้วก็ต้องการที่จะรู้เรื่องเหล่านี้มากขึ้นอาเซียนก็คงจะต้องปรับตัวแล้วก็ตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนในแง่นี้มากขึ้นครับ
ครับเราไม่อยากมองโลกในแง่ร้ายแต่ว่าก็มีการวิเคราะห์กันมากขึ้นนะครับว่าถ้าสถานการณ์ในเมียนมายังปล่อยให้เป็นอย่างนี้ต่อไป โอกาสที่จะเกิดสงครามกลางเมืองก็มีสูงมากนะครับซึ่งก็หมายความว่าก็มีความเป็นไปได้ที่จะเกิดการแทรกแซงจากกองกำลังจากภายนอกประเทศนะครับโดยอาศัยเหตุผลเรื่องของสิทธิมนุษยชนเรื่องของมนุษยธรรมเนี่ยอาจารย์มองถึงขั้นนั้นหรือเปล่าครับ
ครับการแทรกแซงในเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศเนี่ยเราเห็นอยู่แล้วนะครับคุณเทพชัยครับก็เป็นบทบาทโดยปกติของประเทศหลายประเทศนะครับในภูมิภาคนี้อย่างที่เราทราบกันดีอันนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องร่วมมือกันแก้ไขแล้วก็บรรเทาเบาบาง
ครับ
ระหว่างอาเซียนนะครับไม่ให้มหาอำนาจหรือไม่ให้ประเทศใดประเทศหนึ่งในภูมิภาคนี้ซึ่งเราเห็นชัดเจนนะครับว่าพยายามเข้าไปมีบทบาทแต่การแทรกแซงทางการทหาร ยังถือว่าทำได้ยากด้วยเหตุผล2ประการนะครับประการแรกจะต้องใช้ดินแดนหรือใช้ฐานที่มั่นบริเวณรอบๆประเทศเมียนมาซึ่งขณะนี้ไม่มีนะครับแล้วก็ไม่มีประเทศไหนยินยอมให้ประเทศตัวเองเป็นฐานที่มั่นของประเทศใดประเทศหนึ่งในการส่งกองกำลังติดอาวุธเข้าไปนะครับประเด็นที่2คือว่าถ้าจะใช้กองกำลังติดอาวุธในประเทศนะครับก็ยังมีปัญหาอยู่2ประการนะครับประการแรกก็คือว่า กองกำลังติดอาวุธชนกลุ่มน้อยก็ยังมีกำลังไม่เพียงพอนะครับและขณะนี้ก็ชัดเจนแล้วว่าบางกลุ่มก็คงไม่เข้าไปร่วมต่อต้านกองกำลังของทหารเมียนมานะครับเพราะว่าพอใจกับสถานการณ์ในการ ปกครองตนเองในบริเวณพื้นที่ที่ตัวเองมีอิทธิพลอยู่และสุดท้ายความคาดหวังของหลายคนที่กลัวว่าเมียนมาจะเป็นประเทศที่มีสงครามกลางเมืองอย่างประเทศซีเรียหรืออิรักนะครับซึ่งก็มีความเป็นไปได้แต่ขณะนี้ก็ถือว่าน้อยเพราะว่าการคาดเดาว่าจะมีกองกำลังของทหารเมียนมาส่วนหนึ่งซึ่งเข้มแข็งมากนะครับแล้วก็ มีประสบการณ์ในการสู้รบในเรื่องนี้มาตั้งแต่ประเทศยังไม่ได้รับเอกราชนะครับยังไม่ได้แตกตัวออกมายังไม่ได้ขัดแย้งกับกองกำลัง ของทหารเมียนมาทั้งหมดนะครับแล้วก็แย่งตัวออกมาทำให้เกิดสงครามกลางเมืองอย่างที่กลัวกันแต่พัฒนาการเหล่านี้ก็ต้องจับตาดูนะครับคุณเทพชัยคุณณัฐฐาครับแล้วอาเซียนเองก็คงจะต้องมีกลุ่มเฝ้าระวังในเรื่องเหล่านี้เป็นพิเศษนะครับเพราะว่าสถานการณ์เหล่านี้จะพัฒนาออกไปได้นะครับ ไม่ยากนะครับในเมื่อเราเห็นถึงการเรียกให้มีการติดอาวุธของเยาวชนบางกลุ่มนะครับที่จะเข้าไปร่วมกับกองกำลังบางกองกำลังแล้วนะครับเรื่องเหล่านี้ก็เป็นพัฒนาการในสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ไม่ค่อยดีและคงจะต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดครับ
ค่ะ เอาละค่ะก็เป็นความสุ่มเสี่ยงที่ยังต้องติดตามสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดนะคะสำหรับวิกฤตที่กำลังเกิดขึ้นในเมียนมารวมถึงจากนี้ไปจนถึงการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียน 24 เมษายนจะเกิดอะไรขึ้นนะคะและผู้นำท่านใดจะไปร่วมประชุมบ้าง